นี่ก็จะเป็นตลาด ตลาดตึก โครงการ ของอินโดจีนเป็นตึกใหม่ ร้านค้าก็เริ่มมาเปิดกันบ้างแล้ว ที่ราคาตึกประมาณ หลังละประมาณสี่ล้าน โดยประมาณ ตอนนี้เขาก็ซื้อขายกันเก็งกำไร บ้างให้เช่าบ้าง แล้วก็ทั้งซ้ายมือขวามือเขาก็เอาของมาลงกัน เยอะแยะ เยอะแยะไปหมด ก็เริ่มกันเริ่มเริ่มมาของมาลงกันแล้ว ก็จะมีหลายล็อกหลายทางอยู่ ด้านขวาเนี่ย ด้านขวาเนี่ยก็จะเป็นประตูทางเข้าทางออก อ่า ประตูที่สอง แล้วด้านฝั่งซ้ายมือสุดน่ะ ที่เห็นโล่งๆอยู่อ่ะ อ่า ข้างในนู้นนะนะ เขาก็จะขึ้นโครงการตามป้ายน่ะ เขาจะมีป้ายอยู่ เป็นโครงการสาม ขึ้นตึกขึ้นมาเพิ่มอีกราคาน่าจะสูงอยู่ ส่วนด้านขวา นี่เป็นบ้านเพื่อน บ้านเพื่อนต้อมเอง ที่มันเปิดครึ่งหนึ่งอ่ะ เอ่อ ที่มันเปิดครึ่งหนึ่งอยู่ตอนเนี้ย เป็นบ้านเพื่อนต้อมเอง ก็มาซื้อทิ้งไว้ แล้วก็มีทั้งคนไทยทั้งคนเขมรแหละ มา มาซื้อของ ซื้ออะไรเก็บล็อกกัน มีทั้งคลินิก มีทั้งอะไร ส่วนข้างหน้านั่นที่กำลังจะไป ก็ จะเป็นโครงการหลังคาแดงกับเฟสสอง โครงการสอง เขาก็ อ่า ออกแบบพื้นที่ ลานจอดรถไว้ใหญ่ ใหญ่กว่าตลาดเก่าเยอะ เยอะมาก เยอะ เยอะมากๆเลย ก็จะมีพวกจุดอำนวยการจุดอะไรต่างๆที่เขา ไว้รองรับคน นี่เขาตั้งเต็นท์ให้พวกแม่ค้าพวก ขายพริกกระเทียมอ่ะ เออ ที่มันฉุนๆมาอยู่ข้างนอก ข้างหน้าเนี่ยก็จะเป็นตึกโครงการสองที่ราคาอยู่ที่ประมาณหกล้าน เดี๋ยวเราวนไปดูตึกอาคารสีแดงก่อนละกัน นี่เป็นอาคารหนึ่ง อาคารหนึ่งก็จะเป็นอาคารติดแอร์ เอ่อ ข้างในก็เริ่มขายกันเยอะแล้ว เต็มแล้วเขาบังคับให้เปิด บังคับให้เปิดหมดเลย โดมก็จะมี ช่องละประมาณสองล็อก หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้า สิบเอ็ด ลานจอดรถกว้างมากตอนนี้ ตอนนี้ช่วงมาถ่ายมันจะเย็นๆแล้วคนเริ่มกลับบ้านแล้ว เนี่ยโครงการสองเขาก็กำลังทำกัน กำลังทำกันต่อเติมกัน กำลังเริ่มเริ่มต่อเติมเริ่มทำกัน ก็โดมต่างๆ ส่วนไอ้พวก เนี้ยจะเป็นอาคารที่ไม่ติดแอร์ ไม่ติดแอร์ก็จะราคาถูกหน่อย เดี๋ยวจะขับวนไปพาไปดูข้างๆเนี่ยเนี่ยเขากำลังต่อเติมมันอยู่เฟสสองเนี่ยเพราะมันเพิ่งเสร็จอ่ะ นี่ก็จะเป็นประตูทางออกทางอีกประตูหนึ่งเขากำลังทำถนนใหม่ นี่อาคารสุดท้าย อาคารสุดท้ายนี่ก็จะเป็นอาคารติดแอร์เหมือนกัน แต่ว่าเขายังไม่เปิด เขายังไม่เปิดให้ ให้ให้เข้ามาใช้ เพราะว่าเขายังทำสถานที่ไม่เสร็จ นี่เป็นห้องอาหาร พวกห้องอะไรพวกเนี้ย เขาเตรียมไว้ อย่างโดมเนี้ยจะเป็นโดมที่ไม่ติดแอร์ ก็จะเห็นได้ชัดว่า มันจะเป็นล็อกล็อก เป็นล็อกล็อกเล็กๆเนี่ย ประมาณสามเมตรคูณสามเมตร แล้วก็ติดประตูเหล็กดัดประตูม้วนให้ อะไรให้เบ็ดเสร็จแล้ว นี่ก็จะเป็นตึก ตึกตึกโครงการสองนั่นแหละ มันมันล้อม มันล้อมตัวอาคารสีแดงหมดเลย เดี๋ยวพาไปดูตรงที่เขาเปิดขายของตรงนี้นะ นี่เขาก็เป็นอาคารที่ ไม่ติดแอร์ เขาก็เริ่มมาเปิดกัน มีทั้งไทยทั้งเขมรเนี่ย สังเกตว่าเขาจะให้เปิดทุกล็อกเลย เล็กๆน้อยๆก็เปิดเปิดไปก่อนอ่ะ เพื่อที่เพื่อที่จะให้ไม่โดนยึดล็อกอะไรอะไรประมาณเนี้ย เขาบังคับเปิดเนี่ย ก็มีร้านเสื้อผ้าร้านต่างๆเยอะแยะ พื้นที่ มีทั้งของก๊อปของแท้ ทุกอย่างมีทุกอย่าง ของเล่นก็มี ครกสักครกเคิร์กมีหมด หน้าโครงการ ถ้าวันเสาร์อาทิตย์นี่รถรถเยอะกว่านี้เยอะ อย่างนี้วันธรรมดาแล้วก็เย็นแล้ว เขาก็กลับกัน แต่ก็สังเกตว่ามีข้างๆอ่ะเขาก็จอดกัน บ้างอะไรบ้าง เพื่อที่จะซื้อของ เอาไปขายแบบง่ายๆ ยกขึ้นรถเลย ร้านเสื้อผ้า